แค่ไม่ให้ไปเช็ดให้ไปโดนนี่ไง มันเป็นรอยอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงดิ
กลายเป็นคราวนี้พอปักตะกร้ามีคนดูเราไม่ปัก
อืม
แต่ถือว่าโอเคนะถ้าปักตะกร้าแล้วไม่คนส่วนใหญ่คนปักตะกร้าแล้วไม่ค่อยมีใครดู วันนั้นใช้อะไรเก็อี้ป่ะ
คุณภูผางับ อยากได้สาวพี่อ่ะเป็นคนดีดิน้อง
ฮะ ไม่ได้ เออวันนี้ก็มีคนถามหนูว่าจีบได้หรือเปล่าหนูมีแฟนแล้วไม่มาจีบ
อยากได้สาวพี่อ่ะ
มีแฟนแล้วแล้วแฟนมาก
ดีเท่าพี่ปะล่ะ อันนี้เรียกเจ้าตัวเข้ามาเลยนี่เรียกเจ้าตัวเข้ามาเลย
ปีกว่าแล้วไงไม่ได้รักปะ
เออ
มันจะรัก
ไม่
ไม่ได้รัก
มึงมึงคลาสสิกเท่าพี่หรือเปล่าภูผาเอาดีๆมึงมึงดูแลเขาได้ปะล่ะ เออของง่ายๆเลย เออ ระวัง ไหน ตอบคุณภูผามา
เอ้ย อัน
มา มาตอบคุณภูผาก็เนี่ยอยากได้สาวพี่อ่ะ
ก็ ก็ผ่า มีเช็ดกล้องบ้างปะเนี่ย
อยู่ให้ถึงบวชก่อน
ไป
ไม่รู้ภูผาเนี่ย
บีบีบวชไปยังอ่ะไม่อยากเต้นหน้าหน้าอะบีบวชให้หนูเต้นด้วย
โอ้ อยากเต้นหน้านาค <laughs> อยากเอาอยากรำหน้านาคเหรอ
เย่
ภูผาดูเนี่ย
อืมเหม็นไหม ดมอะไรกับผมเหม็นไหม
เป็นไงภูผาเช็คอินไว้เช็คอิน <laughs> ภูผาไม่เท่าไหร่คนอื่นจะกูจะอ้วก เป็นคนดีก่อนภูผา ความรักเนี่ยไม่ต้องวิ่งตามไม่ต้องถามหา ทำตัวเองให้มีค่า รักที่ตามหา เดี๋ยวมาเอง
โอ้
อะไร
หูใหม่ใกล้ฉัน นี่เราจะเต้นเพลงนี้จีโอจนเจจูนามันจะจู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  เส้นบางๆเส้นบางๆที่ฉันนั้นได้มันนั้น
เอาสิ